ช่อง Krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลูกนะ ตั้งแต่ชั้นป .สี่ เลยนะครับ Incredible English สี่
หนังสือ Smile หกนะครับ ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .หก Read เดี๋ยวให้อ่านนะครับ and complete ให้ทำให้สมบูรณ์นะครับ โดยนำเอาคำศัพท์ใน box หรือว่าในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับนะไม่ใช่แปลว่ากล่องสี่เหลี่ยมเสมอไปนะครับ กรอบสี่เหลี่ยมทำท่าจะไออีกแล้วนะครับ If you want to be a safe cyclist นะครับ If ถ้าหากว่า you คุณ want ต้องการ to เพื่อที่จะ be เป็น a safe cyclist cyclist แปลว่านักปั่นจักรยานนะครับ safe ที่ปลอดภัย ให้ follow นะครับ ให้ปฏิบัติตามนะครับ my advice นะครับคำแนะนำของฉัน advice แปลว่าคำแนะนำนั่นก็คือ you should wear คุณควรที่จะสวมนะครับ a helmet นะครับ ต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับ If you want to to turn left ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เวลาเวลาปั่นจักรยานนะครับ or right หรือว่าเลี้ยวขวานะครับ ให้ give hand signal นะครับ ก็คือให้สัญญาณมือนะครับนะ signal แปลว่าสัญญาณนะครับ hand signals นะครับ สัญญาณมือ If ถ้าหากว่า the traffic light is red นะครับ ไฟจราจรนั้นสีแดงนะครับนะ ให้ stop your bike เลยนะครับนะ ให้หยุดนะครับ ให้หยุดรถจักรยานเลยนะครับ เหมือนกับรถทั่วไปเลยนะครับนะ อย่าฝ่าไฟแดง Don't ride to no อ่า don't ride with no hand นะครับ Don't ride with no hand แปลว่า ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่า อย่าขี่โดยที่ไม่ใช้มือ ถ้าแปลเข้าใจง่ายก็คืออย่าขี่ปล่อยมือนะครับนะ ให้มือจับแฮนด์เอาไว้นะครับ Don't ride on wrong side of the road นั่นนั่นก็คืออย่าขี่ผิดเลนนั่นเองนะครับ wrong side นะครับ แปลว่าผิดข้างนะครับของถนน ก็คือผิดเลนนั่นเองนะครับ อย่าขี่สวนเลนมานะครับ ให้ขี่เมืองไทยก็ให้ขี่เลนซ้ายนะครับนะ อย่าขี่เลนขวานะครับ And don't carry friends on your bike. Carry แปลว่าแบกแปลว่าบรรทุกนะครับ อย่าบรรทุกเพื่อนนะครับ ซ้อนท้ายไปด้วยนะครับนะ เพราะมันทำให้มีน้ำหนักนะครับนะ ก็ให้ปั่นคนเดียวนะครับ ความหมาย don't carry friends on your bike นะครับ Write ให้เขียนนะครับ a text บทความนะครับ about เกี่ยวกับ how to ride skateboard safely นะครับ ในการขี่สเก็ตบอร์ดนะครับนะถ้าแปลตามคำศัพท์นะขี่สเก็ตบอร์ดอย่างปลอดภัย ก็คือเล่นสเก็ตบอร์ดอย่างปลอดภัยนะครับ Use ให้ใช้ the words นะครับคำศัพท์ in the box ในกรอบสี่เหลี่ยมที่ให้มาสี่อย่างนี้เท่านั้นนะครับ <coughs> ไม่ต้องเอาคำศัพท์อื่นนะครับ นั่นก็คือ if you want to ride a skateboard safely ถ้าคุณต้องการที่จะขี่สเก็ตบอร์ดหรือเล่นสเก็ตบอร์ดให้อย่างปลอดภัยนะครับ ให้ follow ให้ปฏิบัติตาม my advice คำแนะนำของฉัน You should wear helmet นะครับ คุณควรที่จะสวมหมวกกันน็อกนะครับ should แปลว่าควรนะครับ knee pads นะครับ ใส่สนับเข่า and elbow pads นะครับ แล้วก็ใส่สนับศอกนะครับนะ elbow pad Don't ride a skateboarding in the street นะครับ อย่าไปเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับนะในท้องถนนนะครับ Don't ride a skateboard in the street. It is dangerous นะครับ เพราะว่ามันอันตรายมากนะครับ สั้นๆ แค่นั้นเองนะครับผม เพราะก็บังคับให้ใช้แค่สี่คำศัพท์นี้ จบหน้า ยี่สิบเอ็ด ครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,